น้องเบียร์พูดถึงสภาพแวดล้อมพี่ขอนอกเรื่องนิดนึง
ได้พี่
เรามีเวลาใช่ไหม
ครับพี่
คือทุกวันนี้พี่ไป เอ่อ น่าจะสี่ห้าปีแล้วพี่ไปสอนมูลนิธิชื่อบ้านพระพรตรงพระรามเก้า
ครับพี่
อ่าก็จะเป็นเด็กที่ออกจากเรือนจำหรือว่าบ้านเมตตาใช่ไหมคะจะมีตั้งแต่แบบ
ครับ
ที่เนี่ยจะเป็นตั้งแต่สามเดือนไปจนเด็กอายุสามเดือนไปจนโตเลย ก็มูลนิธิก็จะแบบดูว่าใครอยากเรียนอะไรก็ส่งจนจบมหาลัย
อืม ครับ
ซึ่งพี่ได้มีโอกาสเข้าไปสอนประมาณห้าปีแล้ว พูดถึงสภาพแวดล้อมใช่ไหม เนี่ยเวลาพี่ไปที่เนี่ย เวลาพี่คุยกับลูกศิษย์ มันมีผลจริงๆน้องเบียร์เพราะหลายคนที่เขาต้องติดคดีทั้งหลายเนี่ย คดีไม่ได้รุนแรงเลยค่ะ
ครับ
บางคนเกิดในเรือนจำเพราะว่าคุณแม่แค่แบบขโมยนม
อืม
ในหมาดอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ติดคุกได้แล้วไม่มีเงินไปประกันตัวหรือ
อืม
ลูกศิษย์พี่เลยที่แบบ ออกมาแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
เขาบอกว่า เขาโดนคดีขายยาบ้าอย่างนี้
อืม
เราก็สงสารเนาะแต่ว่าที่ฟังแล้วมันจึกอะ
ครับ
เขาบอกขายทั้งหมู่บ้าน เหมือนเขาไม่ขายไม่ได้
อืม ครับ
เขาแค่ขายแล้วเอาเงินไปดูแลที่บ้านอะไรเงี้ย
อืม
เนี่ยสภาพแวดล้อมก็เกี่ยวไหมมันมันเหมือนกับ ลูกศิษย์พี่อาจจะเข้มแข็งกว่าพี่ไง
อืม
คือการที่เขาอยู่แล้วเขาเข้มแข็ง พาตัวเองอ่าออกจาก ออกจากอ่าหลุดหลุดจากอ่าโดนเขาเรียกอะไรภาคทัณฑ์หรืออะไรสักอย่าง
ครับ
ต้องรายงานตัวใช่ไหมคะ จนเขาออกมาอยู่มูลนิธิเพราะว่าเขาก็ไม่มีบ้านให้กลับอย่างเงี้ยเหมือน
อืม
บางครอบครัวก็เหมือนไม่ได้รับกลับไป
ครับ
หรือบางครอบครัวก็มีเหตุผลว่าเขาไม่ได้มีอาหารให้ลูกเขาทานครบสามมื้ออะไรเงี้ย
ครับ
หรือบางบ้านไม่ต้อนรับเพราะว่าติดคดีอะไรเงี้ยเขาก็ต้องมาอยู่เนี่ย แต่ว่าเด็กทุกคนที่พี่สอนอะ น่ารักมากน้องเดียมีความถ่อมสุภาพแล้วก็แบบ
อืม
คือเวลาเราพี่จะเอาขนมไปให้ทุกอาทิตย์ที่เราไปใช่ไหมคะ
ครับ
เขาทานขนมคือครูให้อะไรผมก็กินได้ทั้งนั้นครับอร่อยหมด
อืม
คือเราฟังแล้วแบบน้องเดียเรา น้ำตาซึมทุกครั้งอ่ะ
<chuckles>
อาทิตย์ที่แล้วพี่เอาไปแชร์ในกลุ่มเพื่อนคริสเตียนในบริษัทของรุ่นพี่กับเพื่อนอ่ะ
ครับ
ร้องไห้เลยคือแบบ
อืม
มันเหมือนวันนั้นเราเราซื้อแบบ ขนมแอนตี้แอนอ่ะ มันเย็นมันจะเหนียวหน่อยเนาะ พี่บอกไปอุ่นสักห้าวิไหมลูกอะไรเงี้ย เด็กถามพี่ว่าทำไมต้องอุ่นไมโครเวฟคืออะไร
อืม
พี่ก็อ้าว แล้วพี่ได้ยินเขากินมาม่าเกาหลีกันแล้วทำยังไงเขาแค่ต้มกาน้ำร้อนแล้วก็ใส่
อืม
เขาผมกินไอ้เนี่ยถึงมันเย็นเหนียวนิดนึงแต่มันก็อร่อย